เอ๊ะ โยมเคยสังเกตไหมว่า บางคนเข้มแข็งจังเลย ไม่ว่าเจอปัญหาอะไรก็สู้ไม่ถอย อาตมาว่าจะพาโยมไปรู้จักกับพละห้า พลังวิเศษห้าอย่างที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนนี่แหละนะโยม อันแรกคือศรัทธา นี่แหละไม่ใช่แค่เชื่อนะ แต่โยมต้องเชื่อมั่นในสิ่งดีๆ ที่เราทำ เชื่อว่าเราทำได้ สองคือ วิริยะ โยมต้องมีความเพียร พยายามทำ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งท้อเน่อ สามคือ สติ คือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ทำอะไรก็รู้ สี่คือ สมาธิ จิตใจเราต้องตั้งมั่น จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่วอกแวก และสุดท้าย ห้า คือ ปัญญา โยมต้องมีความรอบรู้ เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต ว่าอะไรควรทำ ไม่ควรทำ พละห้านี่แหละโยม ถ้ามีครบ จะช่วยให้ชีวิตเรามั่นคง แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะ